ริงผมจะทำราคากลางปีนี้ 230,000 230,000เนี่ยโดยที่ว่าถ้าใครเกิน 230,000เราจะไม่ให้เงินกองทุน คราวหน้าผมไม่ให้เงินกองทุนถ้าใครเกิน 230,000ก็จบกันแค่นั้นเอง มีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายก็มาฟ้องกัน ใครฟ้องก็ผมชีวิตมันก็ล่มมาแหละนะครับ <laughs> ผมก็พูดได้แค่นี้แหละนะครับแล้วผมก็บอกด้วยว่าถ้าผมอยู่ผมต้องทำให้ได้ผมทำไม่ได้ผมก็สมควรไปจากตำแหน่งนี้ครับ ผมคิดอย่างนี้แต่ถ้าผมอยู่ได้คุณก็ต้องอยู่ไม่ได้คนที่มีปัญหาผมเรียนเลยว่าถ้าเป็นคนไทยก็เรียกทุบหม้อข้าวตีกันเลยนะครับงานนี้หลังฮัจญ์นี้แล้วจะเจอแน่นอน นะครับใครขวางผมผมชนหมดผมต้องทำให้ราคาอยู่ประมาณ 200,000นะครับจะด้วยวิธีการใดก็ตามเพราะเงินอุดหนุนอย่างค่าเครื่องบินเนี่ยต้องลดให้เรารัฐบาลหนุนให้40ล้าน รัฐบาลหนุนให้40ล้านให้การบินไทยแต่มันไม่ถึงอ่ะ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยแล้วไม่มีใครบอกผมด้วย ผมไปเปิดในงบประมาณเจ้าหน้าที่กรมการปกครองทุกคนไม่เคยบอกผมว่ามีเงินอุดหนุนให้40ล้าน ผมไปเห็นในงบประมาณถึงรู้อ๋อ ผมเนี่ยเป็นกรรมาธิการงบประมาณมาหลายสมัยมากนะครับหลายสมัยมาก ผมเห็นว่าอ๋อมี40ล้านแต่มันไม่ได้มีผลบวกผลลบกับ พุทธยากเลยใช่ไหมฮะ40ล้านเนี่ย มันก็คนหนึ่ง 3,000 4,000 แล้วถ้าคิดเป็นเงินนะครับคิดเป็นคนเนี่ยถ้า 7-8,000 คนนี่ก็คนละ 3,000 กว่าแล้วนะ40ล้านแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้รัฐบาลอุดหนุนไปเนี่ยไม่มีใครรู้ มันเหมือนเป็นความลับ ผมไม่รู้ว่าใครมันทำให้เป็นความลับนะผมก็ไม่รู้กันผมก็ถามบอกทำไมไม่แจ้งงบประมาณเขาบอกว่าแม้แต่งบจุฬาอะไรต่างๆเนี่ยก็ โปะอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิด ให้กับถ้าเกิดลงในบัญชีงบประมาณเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าศาสนิกอื่นจะเอาตามผมบอกไม่มีเราพุทธเขาก็ดูแลของเขาอยู่แล้วคิดอะไรเขาก็ว่างเข้าไปนะครับผม ซึ่งจริงเราได้รับการดูแลมากกว่าศาสนิกอื่นนะครับ แต่ไอ้บางอย่างมันต้องเปิดออกมาเพื่อความชัดเจนเพื่อความโปร่งใส ผมบอกท่านได้แล้วรู้ว่าอย่างว่ารัฐบาลเสียเงินปีนึงมากมายกับเรื่องฮัจญ์นี่นะครับแต่มันทำไมไม่ถึงพุทธญาณ นะครับจะไปถึงบริษัทจะไปถึงแซะจะไปถึงเจ้าหน้าที่จะไปถึงใครผมไม่รู้นะครับผมเรียนว่าผมไม่รู้อันนี้ผมพูดไม่ได้แต่ถ้าเงินจำนวนมากครับผมเลยต้องชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่าเขาให้ รัฐบาลเขาให้เกียรติกับพี่น้องมุสลิมเราแต่บางอย่างมันไม่ถึงครับผมก็บอกแค่นี้ครับแล้วท่านก็คอยหลังจากฮัจญ์ครั้งนี้ท่านก็คอยดูต่อไปผมจะไปหรือเขาจะไปก็ไม่รู้นะครับผมอยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้าผมอยู่ผมต้องทำเรื่องนี้วันนั้นผมทุบโต๊ะแล้วผมเดินออกเลย ผมบอกผมต้องการอันนี้เงิน 1,700 คืนกับพุทธญาตและปีนี้จะไม่ให้เกิน 230,000 ถ้า 230,000 ก็มีปัญหาบริษัททำฮัจญ์เนี่ยที่มาทำฮัจญ์เนี่ยตัวแทนบริษัทก็อยู่ที่นี่นะผมก็พูดตรงๆทั้งหมด90กว่าบริษัท ถามว่าต้องมีการจดทะเบียนไหม ต้องมีการขึ้นบัญชีไหมซาอุดีเขาทำขึ้นของเขาหมดอย่างมาชลิกที่ดูแลเราก็ได้อันดับหนึ่งของประเทศนะครับ คือถามว่ามันต้องมีอะไรบ้างถ้าไม่อย่างนั้นก็มันง่ายแล้วมันกลายเป็นว่าถ้ามันง่ายแล้วมีประโยชน์กับฮุจญาจก็ไม่เป็นไรแต่มันง่ายกลายเป็นมีปัญหากับฮุจญาจนะครับผมกลายเป็นว่า เป็นข้ออ้างอย่างนู้นอย่างนี้ต่างๆของในระบบราชการนะครับผมก็เรียนว่าโอ้ยผมเจอเยอะครับผมเจอเยอะแล้วผมเองพยายามนิ่งไว้ให้ทุกอย่างในครั้งนี้ผ่านไปนะครับก็ถือว่ารับปากว่ายังไงก็ตามตอนนี้ก็พยายามคิดตลอดนะครับเรื่องนี้จะทำให้เพราะผมพูดไว้เลยนะครับ ฮุจญาจประเทศไทยถ้ายังปล่อยราคาอยู่อย่างนี้ไม่เกิน2 ปีประมาณ 3,000 หรือ 2,000 แน่นอนครับผมคาดเดาจากความรู้ผมจากสิ่งที่ผมประสบการณ์ชีวิตที่ผมวิเคราะห์มาถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ ไม่เกิน3 ปีฮุจญาจจะเหลือ 2,000 จะเหลือ 2,000 แล้วเป็นเรื่องน่าอัปลักษณ์น่าเสียใจมากผมถึงบอกว่าอัลเลาะห์ให้ผมมาครั้งนี้ นะอัลเลาะห์ให้ผมมาเพราะว่าเพื่อไม่ให้ฮุจญาจไทยเจอกับสภาพที่ จะเป็นไปในอนาคตนะผมถือว่าอัลเลาะห์ให้ผมมาตรงนี้จริงๆสำคัญที่สุดแล้วผมก็พูดเด็ดขาดว่าผมต้องทำให้ได้ นะ คือมันเป็นเรื่องที่ เราเข้ามาแล้วมาดูก่อนนั้นเป็นสสผมไม่เคยได้อะไรเรื่องนี้ผมมาผมก็มาของผมเองอะไรเองไม่ได้ไปยุ่งกับเรื่องฮัจญ์รู้แต่ว่าตอนอยู่สำนักวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมสำนักพุทธศาสนาสำนักศาสนาแล้วก็ย้ายมาอยู่มหาดไทย แล้วก็ปัญหาเรื่องเครื่องบินอะไรต่ออะไรก็เป็นข้อ ซึ่งผม